กลางวันออกลางคืน อืม ถ้าหนูนะสำหรับหนูหนูเลือกกลางคืน เพราะว่ากลางวันร้อนนะคะทุกคน แต่ว่าหนูเลือกกลางคืนเพราะว่าเปิดแอร์นอนสบายเย็นๆ แล้วก็หนูว่าชอบดูการ์ตูนแบบ การ์ตูนแบบอย่างเช่นหนูนอนดู Fairy Tail เนี่ยหนูก็ชอบแบบปิดไฟแล้วก็นอนดูแต่มันจะเสียสายตา แล้วหนูคิดว่ามันเสียสายตาใช่ไหมหนูก็แก้ปัญหาโดยการซื้อแว่นกรองแสงนะคะทุกคน แสงสีฟ้าสำหรับเอาไว้ดูการ์ตูนโดยเฉพาะ <laughs> ซื้อเพื่อดูการ์ตูนโดยเฉพาะ แล้วก็แบบนอนดู แอร์เย็นๆ แล้วก็หลับไปเลยค่ะ กางมุ้งออกกางม่าน คืออะไร กางมุ้งออก คืออะไรทุกคน อ๋อ กางม่านค่ะ ใช่ไหม มิวห้าขวบออมิวห้าคน มิวห้าคนน่าจะสนุก